สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้จะมารีวิว เทกเจอร์แพค เย่มาดูกันเลย นี่ดู เทกเจอร์แพค สิ สว่างวิ่งวับวิ่งวับดู ดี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 อันนี้ก็ดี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 แต่อันเล็กๆไม่ดีดีนะคะมาดูน้ำกันน้ำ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 โอ้ใส่กิ้งเลย ในปุ๊บตรงนี้มืดๆหน่อยนะ โอ้ยรู้จักภาพไป เดี๋ยว ดีดีดีสว่างไหมโอ้โคตรสว่างเลย แต่ว่าหน้าเราอย่างนี้ ไฟจะสว่างไหม ไม่สว่างนะ หลักๆโอ้สว่างมากๆเลย อันนี้ เทกเจอร์แพค ของ อะไรนะคนชื่อว่า A K E A A K E K Y นะคะเราไปโหลดจากนี้มานี่ความละเอียด ถ้าละเอียดสูงนี่คือถ้าใครที่เครื่องไม่ดีก็จะ อะไร จะแหลกมากๆแถมเวลาเดินเนี่ยสะดุดค้างปุ๊บดีดออกเลยนะ อันนี้ก็หน้าแกะก็เหมือนเดิมปกติไม่มีอะไร เดี๋ยว อยากใครที่รู้นะว่าลิงก์โหลดความละเอียดสูง อยู่ตรงไหนนะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย นี่วางบล็อกก็มีเงานะ วางบล็อกก็มีเงานะ น้ำก็ขยับโห วางน้ำ วางน้ำอุ้ย วางน้ำก็ขยับนะ นี่นี่นี่ โอ้โหมองไปข้างบนนี่คือแสบตามากเลยดิ โคตรแสบตาเลยอะทำไมมันขาวจุง อือฮึ โอเคก็อุ้ยอุ้ยโอ้โหน้ำใส่กิ๊กมากตรงไหนวางไว้เนี่ย โอเค ถ้าวางน้ำอย่างนี้มัน ดูมากเลยเนี่ย โอ้ยคือสว่างมากเลย ว้าวน้ำมันต้องมีเงาเนาะ อันนี้ก็ปกติเหมือนเดิมแต่ แค่เพิ่มอย่างอื่นมาแค่เพิ่มแสงเงามา โอเคก็ธรรมดาดูออกง่ายกว่าเดิมมากเลยนะ เดี๋ยวพอกระโดดก็เล็กๆอยู่นะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอลาไปก่อนนะอ้วนนะคะ ลาไปแล้วขอลาไปก่อนค่ะ อันนี้นะ นี่ ลาไปก่อนนะคะโอ้โหข่าวชัวเลยแสบตาลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ